สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมโคกหนองนาพิณแคนฟาร์มนะครับ สำหรับแลงนี้มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับบ่าวก้องพนมไพรอยู่ที่โคกหนองนาแกรนด์แคนยอน มาพบพ้อกันในบรรยากาศที่แห้งแล้งพี่น้องเอ้ยนะครับ กับแนวทางการพัฒนาโคกหนองนา แต่ว่าปีนี้น้ำมาแห้งเร็วเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนะครับ แห้งเร็วมาก เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เอาบรรยากาศโคกหนองนามาฝากพี่ต่อน้องนะครับ อันจั่งใดก็ก่อนจะไปรับชมฝากเป็นกำลังแรงใจเช่นเคยได้พี่น้องเด้อนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวก้องพนมไพรนำแน่นะครับ พร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผม พี่น้องครับ ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาหน้าแล้งนะครับนะ สถานการณ์ล่าสุดของโคกหนองนาพิณแคนฟาร์มนะครับ โคกหนองนาหลายพิณแคนเฮาก็เหลือน้ำไว้เพียงแค่เลี้ยงปลาครับพี่น้อง เนื่องจากว่าปีนี้เท่าที่มีข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ เท่าที่พี่น้องได้รับทราบนะครับ ภาวะแห้งแล้งมาเร็วมาก ค่อนข้างที่จะแห้งเร็วมากนะครับสำหรับปีนี้ ก็เลยเอาบรรยากาศโดยรอบมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เนื่องจากว่า <laughs> ฝั่งทางพี้เป็นคลองไส้ไก่พี่น้อง คลองไส้ไก่เรียบร้อย คงจะเหลือเพียงหญ้าไว้ถ่ายงัว เกี่ยวให้งัวล่ะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแปลงนาไว้สำหรับดำนา นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าอีกมุมหนึ่งของโคกหนองนาที่ยังบ่ทันได้สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังคงต้องรอเรื่องของระบบบาดาล เรื่องของระบบประปาเข้ามาเสริมนะครับ ผู้ที่เพิ่นมีทุนหลายเพิ่นกะย่างก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่มีทุนน้อย เราพื้นที่นาดินทราย ก็จะประสบปัญหาแบบนี้แหละครับพี่น้อง แบบนี้แหละ นี่แหละครับ คลองไส้ไก่ ตอนนี้ก็น้ำลดระดับแห้งขอดลง คิดว่าเมษา คันฝนบ่ตกมา น่าจะแห้งครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งแต่ละปีนะครับ แต่ละปีก็จะมีฝนมาในช่วงของเดือนมีนาเมษาอยู่ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าบ่อใหญ่ก็คือจะบ่แห้งดอกครับพี่น้อง บ่อใหญ่บ่แห้งดอก เนื่องจากว่าจุดกึ่งกลางของเพิ่นนะครับ จุดกึ่งกลาง เพิ่นจกเพิ่นขุดไปประมาณ6 เมตรนะครับ ตอนนี้มื้อนั้นเพิ่นวัดระดับน้ำอยู่เพิ่น ก็เหลืออยู่ประมาณ2 เมตรกว่า2 เมตรกว่า ก็ถือว่ายัง รักษาน้ำไว้ได้ นี่ครับบริเวณโดยรอบ อันนี้คือเอาอีกมุมหนึ่งมาให้พี่น้องได้รับชมเด้อพี่น้องเอ้ย อีกมุมหนึ่งของโคกหนองนา นะครับ นั่นครับ พี่น้องที่จะ เฮ็ดโคกหนองนาแล้วลงทุนเอง คิดดีๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมีเงินทุนก้อนหนึ่งครับ เตรียมระบบบาดาลนะครับเตรียมระบบบาดาลไว้ คันบ่มีเงินทุนก้อนหนึ่ง เหมือนว่า ขุดโคกหนองนาเบิด บ่มีทุน ไว้สำหรับเฮ็ดระบบบาดาลนะครับ ต้องมีทุนเฮ็ดระบบบาดาลอีกหนึ่งครับพี่น้อง ว่าซั่นเฮาจะ เป็นลักษณะคือโคกหนองนาของบ่าวก้องนี่แหละแต่ว่าหลายๆพื้นที่ แปลงนาหลายๆพื้นที่โคกหนองนาหลายๆพื้นที่ ก็บ่รู้คือกันเนาะ เพิ่นก็บ่กล้าโชว์ <laughs> บ่กล้าโชว์อีกมุมหนึ่งของโคกหนองนา แต่ว่าของบ่าวก้องพนมไพรก็พยายามที่จะ สื่อให้พี่น้องได้เห็นว่า ข้อดีและประโยชน์ของโคกหนองนามันมีแบบใด สิ่งที่มัน ยังบ่ทันได้เพียงพอมันมีหม่องใดนะครับ สิ่งที่จะ ต้องเติมเต็มนะครับอยู่หม่องใด เดี๋ยวพามาเบิ่งคลองใส่ไก่ที่เชื่อม กันระหว่าง บ่อหนึ่งกับบ่อสองนะครับ อันนี้คือปัญหาของนาดินทรายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน ไง นี่ปัญหาของนาดินทราย มันก็จะสไลด์ลงแบบนี้แหละครับ เพิ่นขุด2 เมตรเลยครับพี่น้อง2 เมตรแต่ว่า ดินทรายเพิ่นก็ สไลด์ลง แม้ว่าเฮาสิเอาขึ้นมันก็สิเป็น สไลด์ลงมาคือเก่าไหมครับ ย่างได้ย่างได้พี่น้องย่างได้ แม่นเพิ่นแม่นอันเอาขึ้นมาเพิ่นก็สิสไลด์ลงมาคือเก่า ก็เลย ต้องเป็นไปตามธรรมชาติ สู่ธรรมชาติบ่ได้นะครับ สิ่งที่จะเฮ็ดได้ก็ คือบ่าวก้องนำเรียนเนาะ ระบบบาดาลนะครับ ระบบบาดาลเท่านั้นที่จะช่วยได้นี่ แปลงนาหม่องนี้ก็เป็นแปลงนาปลูกข้าว แปลงนาปลูกข้าว ก็คือเก่าครับแปลงผักบุ้ง ก็สามารถที่จะ เอามา เพิ่มมูลค่าได้ เนื่องจากว่า บ่มีน้ำนะครับบ่มีน้ำ ก็เลยพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิง มาสำรวจปลาน้ำแหละมื้อนี้ ย่านปลาเพิ่นแห้งเบิดนะครับ เมื่อคลิปก่อนๆกับพาพี่น้องชม การตกปลาเบ็ดซิ่งหลิว <laughs> กับหลานชายนะครับ มาต่อทางกรุงเทพกรุงไทย มื้อนี้ก็เลยเอาบรรยากาศนะครับมา ให้พี่น้องได้รับชมนี่ครับ เวลาน้ำมามันก็จะล่นนี่ลักษณะ นี่คือร่องรอยของน้ำ กัดเซาะน้ำล่นนะครับน้ำล่นไปนี่ นี่แหละคือเห็นว่า ความสมดุลบ่มีของโคกหนองนาแปลงนี้ แต่ว่าแปลงเงินบ่รู้เนาะแปลงเงินบ่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่เพียงปลูกป่า เพื่อที่จะรักษาดินให้มันมีความชุ่มชื้น และก็รอจังหวะที่จะ เติมน้ำในระบบบาดาลนะครับเติมน้ำในระบบ โคกหนองนาเฮา ถ้ามีความโชคดีกะ ทางรัฐเพิ่นขยายเขตไฟฟ้าให้ก็จะมี ไฟฟ้ามาแต่ว่าคันมีไฟฟ้ามาคือสามารถ ลงทุนเฮ็ดระบบบาดาลย้อนซัมเมอร์ได้ ย้อนซัมเมอร์หรือว่า เจาะบ่อบาดาลแล้วเติมน้ำเข้าไปบ่อได้นะครับ ก็จะ เฮ็ดให้พื้นที่ มีน้ำ มุ่มปีหรือว่า สามารถที่จะพัฒนาพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ สีเขียวนะครับเป็น พื้นที่ ศูนย์เรียนรู้ได้นะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศโคกหนองนาแกรนด์แคนยอน <laughs> มาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแรงนี้นะครับทำได้เพียงเป็นบ่อเลี้ยงปลาแหละครับพี่น้อง เป็นบ่อเลี้ยงปลา ตอนนี้ก็เฮ็ดได้เพียงเป็นบ่อเลี้ยงปลาถ้าพี่น้องอยากเห็นบรรยากาศหรือว่าเห็นช่วงตอนที่ เพิ่นน้ำล้นน้ำเต็มก็เข้าไปย้อนเบิ่งนะครับเด้อช่วงต้นๆคลิป ของ EP ประมาณต้นๆแหละครับ EP 1 2 3ไล่ขึ้นมาเลย จะเห็นบ่อ ทั้งสองบ่อน้ำล้นนะครับช่วงน้ำล้นมากล่องกระไทย พี่น้องได้เบิ่งอยู่นะครับ สำหรับแรกนี้ก็เอาบรรยากาศ น้ำแห้งขอดกำลังสิขอดมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ จึงได้กะสู้กันต่อไปยาวๆได้พี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังแรงใจให้เบากล่องพนมไพรคือเก่า กับกิจกรรมเรื่องเล่าวการพัฒนาพื้นที่การเลี้ยงงัว นะครับสายพันธุ์พัฒนาพื้นบ้านแลกเปลี่ยนความสนุกสนานข้อมูล แนวทางการเฮ็ดเกษตรยั่งยืนไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ แรกนี้ก็คงต้องลาไปก่อนครับภารกิจไปเอางัวก่อนพี่น้อง เพิ่นมอบหมายให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ มองจะกู้หน้ากู้ตาได้กับมองหุ้มตำสาละพี่น้อง